ถึงแล้วครับ สันติโอชาครับผม ได้กินแล้วครับผมวันนี้นี่ร้านนี้เลยครับผมสันติโอชาครับผมเบอร์หนึ่งลพบุรีเลยนะครับผมก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสนะมีทั้งเนื้อทั้งหมูครับผมร้านแนะนำครับกินตั้งแต่เด็กยันโตเลยกี่ปีแล้วครับเนี่ย
หกสิบปี
หกสิบปีได้แล้วครับผม มีทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับผม เจ๊ชื่ออะไรครับ
จุลีค่ะ
จ้าเจ๊จุลีนะครับผมมีทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับผมโอ้นี่ดูเอ็น อืมลูกชิ้นทำเองด้วยนะครับผม
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวท่าโพป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เออทำไมทำไมเขาถึงเรียกท่าโพอ่ะ
ว่าตรงนี้เป็นตลาดท่าโพนะนะ
อ๋อตลาดท่าโพครับผม
ค่ะ สี่แยกท่าโพ
อืม
ใส่ทุกอย่างไหมคะ
อ่าเนื้อเปื่อยลูกชิ้น
เนื้อเปื่อยลูกชิ้นนะคะ
ได้แล้วครับผมอันนี้เส้นเล็กเนื้อนะครับผมเป็นเนื้อเปื่อยกับเอ็น แล้วทีเด็ดของร้านนี้ครับผมคือ อ่ะเขาเรียกอะไรนะเจ๊กากหมู นี่กากหมูทีเด็ดเลย ลูกชิ้นทำเองนะครับผมอร่อยมากนี่เต็มปากเต็มคำ ร้านนี้ทานตั้งแต่เด็ก จน เฒ่าแล้ว <laughs> ตอนนี้ประมาณสิบโมงเช้านะคนยังไม่ค่อยมีเนาะ นี่ นี่ดูเส้นครับผมดูเส้นครับ มีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับผม ทานไปเรื่อยๆกันนะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นเอ็นกรอบเด้ง นี่เอ็น เอ็นแก้วครับผม
จะนั่งค่ะ เหมือนเดิมเนาะ
เส้นเล็กนะ
เหลา
อืม
อยากสองที่เลยเหมือนกันเลยเนาะ
เส้นเล็ก เหนียวนุ่ม กากหมู
น้ำอะไรไหมคะ มีโอเลี้ยงชาดำบ๊วยเก๊กฮวย
อืม
โอเลี้ยงชาดำโอเลี้ยงชงแบบโบราณนะคะ
ผมขอเป็นเก๊กฮวยครับ
ได้
ส่วนอันนี้เป็น เส้นเล็กน้ำหมูครับผมเป็นหมูนะครับผมแล้วก็มีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นทำเอง มาแล้วครับผมเก๊กฮวยครับผม
อันอันนี้เขาเครื่องเครื่องเครื่องปั้นเขา ก็สมัยก่อนนะที่บ้านนี่ก็ใช้ได้เนาะ
อันนี้อันนี้กี่ร้อยครับ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทเนาะ
ใส่เอ็นมาให้ทาน
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
นะเพราะว่าไฮไลท์ของที่นี่เลยนะเอ็น
ใช่ครับผมเอ็นแก้วครับผม นี่เอ็นแก้วครับผม เป็นหมี่ขาวน้ำนะครับผม ลูกชิ้นเนื้อครับผมเด้งๆเลยแล้วก็เอ็นแก้วครับผม อืม ว้าว อร่อยไม่ต้องปรุงนะรสชาติ น้ำซุปกลมกล่อมมาก อันนี้ผมไม่ปรุงนะ นี่เส้นหมี่ หมี่ขาวเนื้อครับ เหมือนเส้นไวๆ แต่ว่ารสชาติจะดีกว่าเพราะว่าทำ ทำสดกว่า เอ็นแก้วครับ สมราคาเบอร์หนึ่งลพบุรี เยี่ยม คุณแม่บอกว่า ตอนเป็นเด็กซดหมดชามนะครับผม ผม เด็กที่นี่แหละกินตั้งแต่เด็กยันโตเลย
ก็น่าคุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ย
กินแต่อยู่อนุบาลนะครับผม
อ๋อ
จ้าจ้า
ก่อนค่ะเดี๋ยว
นี่ขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ผมตั้งชื่อคลิปบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสเบอร์หนึ่งลพบุรี
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับผมอร่อยมากเลย